ชาไป ตลาดบ้านเพสิน้อง
ไปพี่
ไปดูว่ามีอาหารทะเลไหมวะ
เออเอา ไปทำกินเย็นนี้เหรอพี่
ใช่เอาไปย่างหน่อยเว้ย กุ้งหอยปูปลาไปดูซิมีอะไรบ้างนะ
ได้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 
ถึงแล้วบ้านเพ ชา
อื ม เทศบาลตำบลบ้านเพ
บ้านเพบ้านเพ
ตรงนี้ใช่ไหมที่
เพื่อนเพ
ท่าเรือข้ามไปเกาะเสม็ดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ปกติก็จะมีรถทัวร์นะเบาๆเนี่ย
อืม
นู่นคือสะพานนะไกลนู่นคือสะพาน สะพานข้ามนะแต่วันนี้ไม่ได้ข้ามหรอกพามาดูเฉยๆผ่านไปเรื่อย
นี่ไงเขาเขียนอยู่เนี่ย
นี่
ท่าเรือ
นี่นะครับถ้าใครจะมา ข้ามไปเกาะเสม็ดนี่ก็มาที่ท่าเรือนี้ได้นะ ท่าเรือจะเป็นตำบลบ้านเพนะ มันก็จะถูกกว่าท่าเรืออื่นนะครับ ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกัน ร้านของฝากก็อยู่ใกล้ๆท่าเรือนี่แหละเยอะแยะ ตามท้องถนนนี่ได้เลยนะ ตลาดบ้านเพนะ
นี่ไง มันขับเข้าไปได้เหรอพี่
ได้
ได้ใช่ไหมขับ
เข้าไปเลย แต่วันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่าอ่ะ ปกติมันก็ ขายเยอะอยู่นะ
ผมเข้าไปดูก่อน
เลย
รถไม่เยอะเลย
วันนี้ไม่มีคนเลยวะ
เงียบกริบ
สถานการณ์ช่วงโควิดเนี่ย คนไม่มีเลยเว้ย ปกติเข้ามารถติดเลยนะเว้ย
หรือว่ามันยังต้นซอยอยู่
เข้าไปดูดิ เอาไปเรื่อยเบาๆ มันเป็นตอกเล็กๆนะถนนเล็กๆมันมีร้านเยอะแยะ
อืม ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนี่ รถติดยาวหรือเปล่า
ยาว พวกของสดก็เต็มอ่ะ แต่ตอนนี้ พี่ไม่แน่ใจมันขายเปล่าวะ
หน้าตลาด
ถ้าซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็น ตลาดนะในที่จอดรถตลาดเนี่ย ซ้ายมือ ของก็จะวางขายอย่างนี้แหละ
ยังพอมีบ้าง
สองข้างทางไม่เบาๆ
แต่คนนี่ดิ
คน เยอะแยะ ไม่มีเสื้อผ้าด้วยนะ
อืม
นี่ทหารทะเล นี่ก็เป็นแผงอาหารทะเลนะ หมึกแห้งก็มี
หมดแห้งแล้ว
ผลไม้ ไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยไปหาที่จอด
อืม
หลังตลาด บ้านเพน่ะ
เราเดินมาซื้อใช่ไหม
แล้วเดินมาซื้อ เอาไป ไอติมไข่เค็มหมูหยอง
อืม
ไอติมไข่เยี่ยวม้าเว้ย
เอ๊ะแปลกเลย
หมึกกรอบ มาลองกินดูนะใช้ได้ที่ตลาดเนี้ย
ลองมายัง
กินแล้ว
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
พอทน
พอทนใช่ไหม
ใช่ใช่ พอทนพอทน แล้วก็สี่แยกวุ่นวายแถวเนี้ย
อืม
ข้างทาง
เราเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาไปจอด
ตรงตรงตรง
ตรงใช่ไหม
ถ้าเลี้ยวขวามันจะวนกลับไปที่สุขุมวิทไป
อ่า
เนี่ยถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยร้านค้าเนี่ยเยอะนะ
อ่า
ทุเรียนปลาหมึกแห้งของฝากจะเป็นร้านถ้าเลี้ยวขวานะ
อืม
นี่คือสี่แยกวุ่นวายที่บ้านเพนะ แต่เราไม่ไปเราไปจอดที่อื่นกัน เดี๋ยวไปจอดหลังตลาด สามล้อนี่ก็ฮิตนะ มีเงาะขายด้วยเว้ย ไปหาที่จอดก่อนไป
เอาทางไหนดี
โอเคจอดแถวนี้แหละ ข้างล่างเป็นเรือ
แสบตาดีนะจริงๆอ่ะ
แกง ตรงนี้ก็จะเป็น เรือเล็กนะ เรือประมงเล็ก ชาวประมงก็จะนอนพักผ่อนอยู่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเรือตอนเช้าที่เขาจะ หาปลามาใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะเอา มาจอดตรงนี้ เรือประมง ตอนเช้า ตอนเช้านี่ เป็นตลาดสดนะ
อ่า
ชานะ
เขาจะออกกันหาปลากันตอนไหนเนี่ย
ตอนกลางคืนก็มีตกปลาหมึกบ้าง
อ่า
มีปลา มีกุ้งนะ จอดเรียงราย แต่ตอนเช้าคึกคักอยู่
เขาน่าจะออกตอนคืนป่ะ แล้วก็ตอนเช้าเข้าก็
ได้ใช่ อ่า เดินเล่นๆไป ดูชายหาด เนี่ยดูเรือไปดิ
เรือประมง
เดินดูชายหาดนี่ที่เป็นพวกไอ้ นั่นนะ ที่เขาเอาเรือขึ้นมา ส่วนนู่นก็ เกาะเสม็ดนะ
อ่า
ถ้าจะข้ามไปเกาะเสม็ดก็ มันจะมีท่าเรืออยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดินมาดูหนึ่ง
เคยข้ามไปไหมพี่
ไปบ่อย
อืม
ที่เกาะเสม็ดมันก็จะมี เกาะเยอะมีชายหาดเยอะแล้วก็ มีมอไซค์ มีรถ สองแถวใช่ไหมเขาเรียก
อ่า
เดินตามหาดดูก่อน ช่วงนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนี่น่าจะ คนตึมอะ
ป่าปลายเว้ย หมาไม่โคตรสบายเลยว่ะ
เย็นไหม
ที่ จะได้นะ
ถามมาหน่อยดิเย็นไหม
สบายมันเลย เดิน เดินลงไปดูทะเลไหม
ลอง
น้ำลงตอนนี้ โอ้เย็นสบายเลย ไม่โคตรสบายเลย ผ่อนคลายทำงานมาเยอะมันก็ต้องมีเดินเล่นกันมั่งช้า
รีแลกซ์กันบ้างพี่
เออ ชายหาดนี่ก็จะยาวไป ถึงบ้านเพเลยนะข้างหน้าคือบ้านเพ
อืม
อันนี้ที่จะไปเที่ยวก็คือ เขาแหลมหญ้า
อ่า
เขาแหลมหญ้าก็จะมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็เขาเรียกอะไรวะ ป่าไม้หรืออะไรนี่แหละ
อืม
สวยสวยตรงนี้สวย
สวยสวยใช่ไหม
สวย
ยังไม่เคยเข้าไปเลยเนี่ย
จากฝั่งถ้าขึ้นเรือจากฝั่งไปนี่ก็เกาะเสม็ด
อ่า
เกาะเสม็ดเสร็จทุกราย
ก็ <chuckles> ใครให้คำนิยามนี้มาเนี่ย
เกาะเสม็ดเสร็จทุกลายนะครับผมเสร็จความสวยงามของเกาะเสม็ดไง
<laughs> อ่า
สนุกสนุก แถวก่อนจะมีรีสอร์ทเยอะแยะเลยครับ
เออเห็นเราก็คิดไปไกล
ตอนนี้ก็สูดอากาศ สบายๆไปก่อน เดี๋ยววันหลังผมจะพา ข้ามเกาะไปดูว่าเกาะเสม็ดมีอะไรบ้างนะ ฝรั่งก็จะเยอะอยู่
อืม
คนต่างชาติมาเที่ยวนะ เกาะเสม็ด วันหลังมาเดินกันอีกที วันนี้ดูบรรยากาศไปก่อนชิวๆวันหยุด สบายๆ
วันหยุดช่วงโควิดนะครับ
ก็สงสารผู้ประกอบการอยู่แม่ง แย่ว่ะตอนนี้ แล้วเรือลุงเราอ่ะ เขาได้ลงทะเลไหมตอนนี้มี ปลามีอะไรบ้าง
มีลงอยู่นะ แต่ว่าคือ
ตกหมึกเหรอ
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีอะพี่ไดหมึกอะ มีก็เอามาขายตามท้องตลาด แต่ มันก็ กระทบกระเทือนกันเยอะ มันก็เอามาแล้วมันก็ขายไม่ค่อยจะได้กัน เพราะว่านักท่องเที่ยวมันก็ลดน้อยอะตอนเนี้ย
ชีวิตแม่งก็เหมือนคลื่นทะเลหรอวะ
เออขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นลง เดี๋ยวขอให้คนไทยรักกันไว้
อืม
ดูทะเลไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ ไปโรงแรมดีกว่า
ไป
คนตอนนี้ก็คนขายของมีเขาไม่ให้เข้านะ หาดเนี่ย
ปิดหาดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ขับไปเรื่อยๆไปดูก่อนสิ
นี่อะไรนะสวนสนอ่ะหาด
สวนสนสวนสน
สวนสน
สวยตรงเนี้ย
อืม
ต้นสนนี่ปลูกในยุคสุนทรภู่เลยนะ
ขนาดนั้นเลยพี่
ใช่ เกาะแก้วพิสดารไง
อืม อ่า
เขาเรียก เกาะเสม็ดน่ะคือเกาะแก้วพิสดารนะ
อ๋อ เออ
สวนสนเขาปลูกไว้นานแล้วแหละ บรรยากาศดีอยู่อะ ขับไปเรื่อย
ใช้ได้
ต้นสนก็ใหญ่แล้ว
โอ้ยเขา เอาเชือกมาขึงไม่ให้เข้าเลยอ่ะเนี่ย
พี่ว่าพี่ชอบมันไว้แถวเนี้ย เออ ต้นสนใหญ่ตอนนี้เขาตัดอยู่ ตัดแต่งกิ่งมัน
ต้นที่แก่เขาก็ตัดอะมั้ง
ใช่ ใหญ่มาก
ต้นที่เห็นว่าจะตายอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ไม่ให้ใครเล่นก็สะอาดดีตอนนี้
อืม
ใช้ได้ เป็นไงป่าสนสวยไหม
สวย
พระอาทิตย์กำลังตกดินหรือเปล่า ไปเรื่อยๆชีวิต วันหยุดสบายๆนะ
อืม
มีโอกาสก็มาเที่ยวบ่อยๆแล้วกัน พี่มาประจำอยู่แล้วมาวันไหนก็บอกแล้วกันนะ
อ่า เดี๋ยวถ้าหยุดอีกวันไหนได้จะ โทรมาชวนพี่
มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่ว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้
หลังจากไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ เกือบปีแล้วมั้ง ปล่อยไปเรื่อยชีวิต ต่อสู้กันไปนะ อย่าไปท้อแท้ ยังมีวันใหม่เสมอใช่ไหม
อืม
กับเศรษฐกิจบ้านเรา
ทะเลยามเย็น
ไปเรื่อยๆครับชีวิต ชีวิตคือการเดินทาง